ใส่เด้อู้ แบบว่าเราก็ออกมาจากเฮือนใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะเราก็เห็น รังไข่มดแดงแล้วเนาะทุกคน มันอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนะ เห็นบ่นะ มันอยู่ปลายเลยนะ
ถ่ายให้เต็งในโทรศัพท์เต็งค่ะ
ปลายกก ปลายกกเป่า สบายดีเนาะ มื้อนี้พวกเราสิมาเฮ็ด vlog เนาะ ไปหากินหนึ่งมื้อ One day with ออกไปหากินหนึ่งมื้อเนาะ สำหรับมื้อนี้เราก็สิออกไปแย่ไข่มดแดงเนาะทุกคน ซึ่ง ก็อยู่ในห้องเด้ ซึ่ง สิเป็นจั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งเนาะทุกคน สิ ได้น้อยได้หลายก็ถ้าเบิ่งฝีมือพวกเราสิหมานปานใดเนาะทุกคน แบบบ่เตรียมตัวหยังเลยเนาะตอนนี้นะ นี่ ใส่เต็มนางลืมโทรศัพท์ ก็ต้องได้เข้ามาเอาให้นางอีกเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ ขนาดแม้แต่ในยามไปหากินเนาะก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปเนาะ อุ้ยชิ ตอนนี้เห็นโทรศัพท์ของนางแล้ว อึจ้ะ ตอนนี้จักโมงละ อ้าว 7:45เนาะ
โทรศัพท์เฮียนะ
ตอนนี้พร้อมยัง พร้อมที่จะออกไปล่าแล้วบ่ เข้าไปสองคนเนาะ
หน้าเขาคือดำกว่าหน้าคุณวะ
โอ้ยหน้าขาวๆอยู่แล้ว
No.
เป็นเพราะกล้องแน่ๆเลย
บ่มีหน้าขาวๆแบบธรรมชาติ ละมุนละไมแบบนี้อยู่แล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะออกมาเด็กน้อยสองตัวนี่ นี่คือ ไม้แหย่ไข่มดแดง ตอนนี้เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> นางกำลังถ่าย ตริงตริง
เอ้ยเนี่ย เห็นหางมดแดงหีถ่าย
พร้อมที่จะออกรบแล้วหรือยัง ใส่เด้อู้ แบบว่าเราก็ออกมาจากเฮือนใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะเราก็เห็น รังไข่มดแดงแล้วเนาะทุกคน มันอยู่ตรงนั้นเห็นไหมนะ เห็นบ่นะ มันอยู่ปลายเลยนะ ปลายกก
ถ่ายให้เต็งในโทรศัพท์เต็งค่ะถ่ายให้เต็งใน
ปลายกกเป่า โอ้ยถังมันก็ เบิ่งเนาะทุกคน วิธีการ ถังไข่มดแดง ถังแบบใดเนาะ แบบนี้เนาะทุกคน โอ้อยู่ปลายไม้เลย มาเบิ่งกันเนาะ
มีแต่ไข่รีบ
โอ้ไข่รีบยังมันยังบ่ทันตึงแม่นบ่
ไข่รีบมันก็เป็นมด
อ้าวมันคือเป็นหมด
อ้าวมันเป็นไข่ตัวมด ไข่ตึงมันก็เป็นแม่เป้ง
ถ้า เออ
แต่ไข่รีบเนาะ ไปกันต่อ
เอาไปแบบนี้เลยเนี่ย
เอาไปค่ะ
โอ้โห เราก็ต้องได้ ออกเดินทางต่อไปเนาะ หมอกยังบ่ทันซาเลยหมอกยังบ่ทันเบิดเนาะยัง เห็นบ่ทุกคนนะ หมอกยังลงอยู่เลยเนาะ เปียกๆเนาะมื้อนี้ หมอกหนา ตอนนี้กำลังเอาอีกแล้วนะบาทหนึ่ง นี่เป็นทางที่สอง
เหยียบไหมนะ
โอ้อย่างน้อยก็ได้ซอยเหยียบไม้ให้เนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ตึงว่ะ
มีบ่ มันซึ้งอยู่บ่ฮะ
เฮ้ยมันจะมีฮะมันบ่ได้ไปหาเอา
เออ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวห้าง
อืม
เฮ้ยนี่เดี๋ยวห้างนะคุณ
อืม
นี่ไปเอาผ้ามาพันเอาไหม
อืม
เอามาเอาสิขา
โอ้โหใส่ให้ไปเอาผ้าอีกแล้วเนาะตอนนี้
เร็ว
เอา ถือเอาโทรศัพท์
บ่มีธงใส่
ตอนนี้ต้องได้
มันทุ
ว้ายไข่ตึงนี่แต่ว่ามี หน่วยเดียว โอ้ยปัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต็มลิ้ว ออกให้มันแน่
ออกแม่เมื่อวานเอาคุณเบาๆนี่
ออกให้มันแน่พอมันออกกู มันแดงเต็มเลย
<laughs>
เอาออกให้มันแม่อีจอน
ยาวเลย <laughs> ได้หลายบ่
ไปต่อไปต่อ
บ่อยากใกล้เลยไข่มดแดงหังมดแดงเอ๊ะมดแดง มันอยู่ หลุมพุ่นเนาะ เราต้องย่างลงจากสะพานจากขัวนี้เนาะ เพื่อที่จะไปมุ่งไปย่าง ไข่มดแดง คนแบบว่าอากาศตอนนี้ดีหลายเนาะ เรากำลังนั่งท่านาง แหย่ลงมาอยู่ ท่าเบิ่งเนาะว่า สิมีไข่ตึงหรือบ่ อุ้ยจ้ะ นั่งท่าแบบชิลๆตอนนี้ เพราะว่าตัวใดมันต่ำ เราจะเป็นคนจัดการส่วนตัวใดมันสูงปล่อยให้นางเป็นคนจัดการเนาะ เพราะว่านางมีฝีมือในการแหย่ไข่มดแดง สกิลนางค่อนข้างที่จะสูงเนาะ นางมีประสบการณ์ ตอนนี้กะ เฮาแหย่มาฮอดทางที่6แล้วเนาะ ตอนนี้นางกำลังแหย่อยู่ ยังอยู่แคมห้วยคือเก่า ทางนี้นางบอกว่ามีไข่ตึงหลายเนาะทางนี้ บ่อยากเข้าไปใกล้ปานใดย้านมดแดงมันตกใส่หัวเนาะ อันตราย กัดหำนี่แบบว่า เสียบไปทั้ง อวัยวะเลย คุณก็อย่าไปโว้ยโว้ยโว้ยเนาะ โตเอาลงมาใส่ มาฮอดจุดที่เราเห็นเนาะมื้อวานนี่ เป็นกกหมากค้อเนาะทุกคน มีประมาณ 2-3 หังนี่แหละ ตอนนี้เราก็ได้ไข่มดแดงเพียงพอแล้วเนาะ จากนั้นเราก็สิ ย่างกลับเลยเนาะทุกคน เพื่อที่จะไปซ่อมไข่มดแดงเอาแม่มันออกเนาะ ซ่อมได้แล้วสิ มาเบิ่งกันว่าเราได้ไข่มดแดงหลายส่ำใดเนาะทุกคน ตอนนี้นั่งพักผ่อน ในระหว่างนั่งพักผ่อนก็ เติมพลัง ด้วยมันต้น หมอกยังๆเลยฮะเบิ่งแนมไปยังเห็นหมอกอยู่
ควันไฟ
หมอก
ควันไฟ
หมอก
ไว้บ้ากระสุนค่ะ
อร่อยมากเลย พอถ่ายไปเบิ่งบาดเฮาเอา หมดแดงออกจากไข่เทื่อเดียวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้ไข่มดแดงหลายปานใด ถ้าเบิ่งเนาะ โอ้ตอนนี้เราก็มาฮอด เรือนของเราแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้เราจะทำการ แบ่งหมดแดงออกจากไข่แล้วก็มาเบิ่งเนาะว่าสิได้ไข่มดแดงหลายปานใดเนาะ และนี่คือผลงานของพวกเรา ผลงานของนางเนาะเพราะว่านางเป็นคนแหย่เนาะ ส่วนข้อยก็เป็นแค่ผู้ support ที่ดีคนหนึ่งเท่านั้นเอง ก็ยังเอาเครดิตอยู่เนาะ <laughs> ได้หลายเติบ
เฮ้ย
ถือว่าพอเพียงพอเนาะที่จะเฮ็ดกิน
เฮ้ย เฮ้ย
อาจจะได้สองคาบเลยก็ได้
มันบ่ยอมปล่อยวะ เหลือแต่หัว
จงไว้แต่หัวเอ้ยมันกัดเขาอยู่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม นี่คือ ผลงานของพวกเราเนาะ ของ มื้อนี้เนาะ มาฮอดเฮือนแล้ว กะ สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะ และ อย่าลืม กดติดตามเพจเฮาเนาะ T&J Farm และกะ ฝากเข้าไปกดไลค์ บ่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอที่เฮาอัปลงเนาะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเฮาได้เฮ็ดคลิปที่ ม่วนซื่นที่ สนุกสนานต่อๆไปและ พวกเราจะเฮ็ดคลิปที่ มีสาระ บวกกับความบันเทิงให้ ทุกคนได้รับชมรับฟังเนาะ ในต่อๆไปเนาะก็ขอขอบใจ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้แต่เพียงส่ำนี้